ผู้กองเสคนดังเปิดกิจการปั้มน้ำมันสาขาสามเพื่อให้บริการเอาใจชุมชนและเกษตรกรถึงที่เพื่อลดต้นทุนและการเดินทางไกล เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกบำรุงสายทอง อดีตผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ และอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธาน เปิดปั๊มน้ำมันโชชิปิโตรเลียมสาขาสามที่บ้านเนินยาว ตำบลหนองทรายขาว อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีพระครูสิริธร หลวงพ่อสารันจัน
ทูปโน
เจ้าอาวาสวัดดงน้อย เกจิชื่อดังของจังหวัดลพบุรี มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งมีร้อยเอกเสรีโคชเทพ นายทหารสวัสดิการ สังกัดกองพลทหารปืนใหญ่
กรรมการผู้จัดการและผู้บริหารให้การต้อนรับ
สำหรับร้อยเอกเสรีโคชเทพเป็นข้าราชการทหารเหล่าทหารปืนใหญ่ที่หันมาทำธุรกิจเจริญก้าวหน้า โดยมีคุณแม่วันเพ็ญโคชเทพ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทรายขาว เป็นกำลังหลักและเป็นนายทุนใหญ่ ซึ่งมีอดีตผู้บังคับบัญชาการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนบ้าน เพื่อนพ้อง น้องพี่ ที่เคารพนับถือ พร้อมด้วยประชาชน มาร่วมงานและอวยพรกันเป็นจำนวนมาก สำหรับปั๊มน้ำมันโชชิปิโตรเลียมสาขาสามที่ตั้งอยู่บ้านเนินยาว ถนนสายหนองคู หนองน้ำทิพย์ หมู่ที่หก ตำบลหนองทรายขาว อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวัน นอกจากนี้ยังมีการบริการจำหน่ายน้ำดื่ม
และ
ซักผ้าอัตโนมัติ โดยมีเป้าหมายที่จะขยายกิจการเข้าในชุมชนต่างๆให้ทั่วถึง เพื่อลดต้นทุนและการเดินทางไปซื้อน้ำมันที่ไกลซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและลดภาระเสียเวลาในการเดินทาง อีกทั้งปัจจุบันการใช้รถใช้ถนนที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ด้านร้อยเอกเสรีคชเทพกล่าวขอบคุณผู้บังคับบัญชาและแขกผู้ที่มีเกียรติที่มาในงานทุกท่าน
ครับผมสวัสดีครับผม ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็แขกผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่ให้เกียรตินะครับครอบครัวโคชเพศนะครับมา ในงานวันนี้ ผมเองก็ จริงๆจากงานนี้ผมรู้สึกภูมิใจนะครับและกราบขอบคุณจากใจจริงนะฮะ ก็มีสิ่งที่ผิดพลาดไปบ้างผมต้องก็ต้องกราบขออภัยนะฮะ เดี๋ยวผมจะแก้ตัวใหม่ตอนงานบวชกับงานแต่งลูกชายลูกสาวผมอีกทีนะฮะ จะไม่ให้ขาดตกบกพร่องแล้วก็จะเก็บเกี่ยว คือข้อผิดพลาดไปแก้ไขในงานหน้าอีกสองปีจะบวชแน่นอนครับ ผมจองอัศนีวสันต์ไว้แล้วครับใครอยากฟังอัศนีวสันต์ที่ต้องมา มามาฟังตอนงานบวชลูกชายผมนะครับกราบขอจ้ากราบขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากมากครับผมครับ
และหากให้รับใช้และบริการทางผมก็พร้อมบริการด้วยความยินดีขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน